ผมขอเล่าให้ฟังผ่านเพลงเพลงนี้นะครับ เป็นบทประพันธ์ของอาจารย์สุจินต์วงศ์เทศนะฮะนำมาบรรเลงโดยวงคุณผู้ช่วยออเคสตราครับเชิญชมครับ
อยุธยานามเต็มว่ากรุงเทพ ทวารวดีศรี อยุธยา สืบทวารวดีมีมา สืบละโวอโยธยาศรีรามเทพนคร แห่งแรกอาณาจักรสยาม เริ่มนามคนไทย ที่นี่ก่อน เครือญาติชาติคนประชากรผสมเผ่าพระนครกรุงศรีอยุธยา อยุธยาเมื่อ 3,000 ปี อยู่ใต้วารีทะเลอ่าวไทย น้ำหลากจากดงพงไพรไหลจมทมเทเป็นทะเลโคลนตม โคลนตมถมดินเป็นดอน หมู่บ้านตั้งก่อนเป็นปฐม บนเส้นทางคมนาคมมั่งคั่งสั่งสมเป็นอยุธยา อยุธยาล้ำลึกดึกดำบรรพ์ สั่งสมสุวรรณภูมิมา อยู่บนเส้นทางการค้าโลกตะวันตกมาพบตะวันออกไป อโศกอเล็กซานเดอร์ สามก๊กเปิดโลกกว้างใหญ่ โลกการค้ากว้างทางไกลเหนือใต้ออกตกยกถึงอยุธยา อยุธยาสืบทวารวดี จากลพบุรีป่าสักสืบมา สืบรามเกียรติ์สืบรามาเป็นอโยธยาศรีรามเทพนครอโยธยามีก่อนสุโขทัยสุโขทัยมีทรัพยากร เครือข่ายการค้าข้ามสิงขรโขงสารวินร่อนลงอยุธยา
ขอดูมือโบกตามได้ไหมครับ Lovely มาก อยุธยาหาลงระบาด ดังฟ้าฟาดนองหาวตายหาม โลกเก่าพังเพเวทนาสร้างโลกใหม่มาการค้าภาษาไทย คุณแผนแผ่นฟ้าก่อดิน ก่อบ้านสร้างเมืองแปลกใหม่ ราชอาณาจักรสยามใน สุวรรณภูมิกรุงศรีอยุธยา อยุธยาเมืองท่านานาชาติอำนาจควบคุมการค้า อ่าวไทยทะเลจีนจามปาอันดามันสมุทรสุดอ่าวเบงกอลโชดึกคุมทะเลจีนจาม จุฬาราชมนตรีข้ามสิงขร คุมทะเลอันดามันสัญจรสองมหาสาครกรุงศรีอยุธยา อยุธยานามเต็มว่ากรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา สืบทวารวดีมีมาสืบนโวอโยธยาศรีรามเทพนคร แห่งแรกอาณาจักรสยามเริ่มนามคนไทยที่นี่ก่อนเครือญาติชาติพันธุ์ประชากรผสมเผ่าพระนครกรุงศรีอยุธยา ขอบพระคุณครับขอเสียงปรบมือให้นักร้องคนนี้ด้วยไหมครับ ร้องมันเต้นมันจนผ้าจะหลุดหมดแล้วนะฮะตอนนี้ครับ โอ้โหแรงจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ของแรงนะเต้นแรง <laughs> เต้นแรงตอนไหนก็ไม่รู้นะครับวันนี้ดีใจมากๆเป็นเกียรติมากๆกับอาร์มกรกันนะครับที่ได้มาร้องเพลงได้มาตีระนาดในงานวัฒนธรรมดีๆแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวฝากใจไว้กับพี่น้องชาวอยุธยาพอจะฝากได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ได้คืออะไรเอ่ย <laughs> ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้มีความสุขมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเดินชมงานที่น่ารักน่ารักงานน่าช็อปทั้งนั้นเลยนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณอาร์มกร